ขายของบนออนไลน์ไม่ได้เพราะว่าไม่ดังจริงไหม วันนี้เนี่ยคุณรู้จักใครบ้างในวงการอื่น คุณรู้จักใครบ้างในวงการตัวเอง แต่คุณรู้เปล่าว่าความจริงแล้วอ่ะมีคนที่คุณไม่รู้จักแต่ว่าเขาขายโคตรดี แต่ว่าเขาขายดีมาก แต่ว่าลูกค้าเนี่ยรักเขาแล้วก็ซื้อซ้ำกับเขาเนี่ยเยอะมากๆ โดยที่เราไม่ได้รู้จักเขา เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ว่าเราไม่ดัง เราก็เลยขายไม่ดีผิดหน้าที่ของคุณเนี่ยคือสื่อสารยังไงก็ได้ไปหากลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ ถ้ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยคือคุณต้องมองก่อนว่าคุณขายอะไร และกลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้าของคุณเนี่ยเขามีปัญหาอะไร เมื่อเขามีปัญหาสิ่งที่เราจะทำเนี่ยคือเราแก้ปัญหาและส่งต่อคุณค่าให้กับกลุ่มเป้าหมายนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่รู้สึกว่าโอ๊ยฉันยังไม่ดังฉันก็เลยขายไม่ได้สู้คนดังไม่ได้ไม่จริง มีคนมากมายที่ขายได้ขายดีแต่ว่าไม่มีคนรู้จัก มีคนมากมายที่เริ่มต้นสร้างตัวในยุคนี้โดยที่เขาไม่ได้เป็นที่รู้จักของคนมากมาย แต่ว่าเขารู้ว่าลูกค้าของเขาเนี่ยคือใคร เขารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเขามีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลายคนเข้าใจผิดมากๆ อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นตั้งโจทย์จากสินค้าหรือบริการที่เรามี แล้วฉันจะช่วยเขายังไง ฉันจะแก้ปัญหาให้เขายังไง และนั่นแหละคือคอนเทนต์ที่คุณจะผลิตออกมา นั่นแหละคือคอนเทนต์ที่คุณจะสื่อสารไปให้ลูกค้า